สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยก็มีของเล่นเยี่ยมยอดนะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นของเล่นนำเข้านะครับ นี่ เจ้าตัวหัวลากนะครับผมหัวลากสิบล้อนะครับ เอ็ม พี สาม Truck นะครับ ว้าว เอ็ม พี สาม Truck นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะฮะตัวนี้ นี่ โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ เป็นรถหัวลากนะครับ ที่ติดเครื่องเสียงนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับไม่ต้องงง ติดเครื่องเสียงครับ ติดลำโพงนะครับ นี่แล้วก็มีไฟนะครับ พร้อมกับระบบรีโมทที่เป็นพวงมาลัยเหมือนรถจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ จะเป็นยังไงเราไปชมกับของเล่นนำเข้าสุดเจ๋งนะฮะ จากร้านแมดทอยกันเลยนะฮะ ว้าว นี่เรามีเป็นพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็จะเลี้ยวได้ครับ แล้วก็มีเป็นแตรนะครับ นี่เป็นแตรแล้วก็เป็นเสียงต่างๆนะครับ เนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวนะครับ ก็มีเสียงไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็กดเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา นี่เดินหน้าถอยหลังนะฮะ สวยงามมากๆครับ ว้าว มีเบรกด้วย ว้าว นี่แบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับผม เราก็ลองมาเสียบกับมือถือนะครับ หรือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อะไรก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะฟังเพลงได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ว้าว เท่มากๆเลยนะครับ นี่ ฟังเพลงได้ ฟังวิทยุอะไรก็ได้นะครับ เสียบกับมือถืออะไรได้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็เนื้องานก็สวยสมจริงมากเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ กับเจ้าหัวลากนะครับ ผมชอบงานสีครับ งานสีเขาทำมาดีมากเลยครับ ตัวนี้นะครับ ให้ชมเลยนะครับนี่ ว้าว งานละเอียดมากครับล้อนี่น่าจะมีเกิน น่าจะเกินสิบล้อเลยมั้งคือเยอะล้อมีเยอะมากครับ โอเค โดยประมาณนี้นะครับเวลาติดเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ลองมาเสียบกับมือถือนะครับหรือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อะไรก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะฟังเพลงได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ว้าวเท่มากๆเลยนะครับ นี่ ฟังเพลงได้ฟังวิทยุอะไรก็ได้นะครับเสียบกับมือถืออะไรได้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็เนื้องานก็สวยสมจริงมากเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ กับเจ้าหัวลากนะครับ ผมชอบงานสีครับงานสีเขาทำมาดีมากเลยครับตัวนี้นะครับ ให้ชมเลยนะครับนี่ ว้าว งานละเอียดมากครับล้อนี่น่าจะมีเกิน น่าจะเกินสิบล้อเลยมั้งคือเยอะล้อมีเยอะมากครับ โอเค โดยประมาณนี้นะครับเวลาติดเครื่องเสียงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวจากตุ้ยแมดทอยนะครับถือได้ว่าสุดยอดมากๆครับกับเจ้าตัว เอ็ม พี ทรี Truck นะครับหรือ เอ็ม พี สาม Truck นะครับ หัวลากติดเครื่องเสียงครับที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้าหายากมากครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ภูมิใจนำเสนอมากๆครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับของเล่นนำเข้าสุดเจ๋งชิ้นนี้นะครับผมโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยนี่ฟ้าบ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะรักนะแฟนๆทุกคนจุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.